สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไฟส่องเท้า 4 จุดนะฮะ เป็นไฟ RGB Control ด้วยรีโมทนะปิดไฟสักนิดนึงฮะ RGB นะฮะ Control ด้วยรีโมท มีเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด เป็นสวิตช์นะฮะ เสียบเข้าที่จุดบุหรี่ สามารถที่จะกดสวิตช์ก่อนได้นะฮะ ไฟก็ติดแบบนี้ สามารถเลือก step ผ่านตัว รีโมทนะฮะ สามารถที่จะเลือกเป็นแดงนะครับ เลือกตามสีนะฮะ เขียว น้ำเงินนะครับ ส้ม เขียวอ่อน น้ำเงินอ่อน ส้มอ่อน นะครับ ฟ้าเนี่ยฮะ เลือกตาม step เลยนะฮะ เลือกความสว่างได้ด้วยนะฮะสามารถปรับความสว่างได้นะครับ นะฮะเลือกความสว่างได้ด้วยนะสามารถเลือกเป็น นี่ฮะขาวล้วนนะครับ ปรับ step แบบนี้นะฮะ เป็น stroke เป็น smooth แล้วแต่นะฮะเราเลือกได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบใจของลูกค้านะฮะเป็นไฟส่องเท้า 4 step ติดตั้งในรถยนต์ทุกรุ่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งเสร็จแล้วภายในรถนะครับ